สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวการอัปเดตที่จะมาในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ หรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้ววันนี้มี patch เริ่มต้นเข้ามาแล้วนะเพียงแต่ว่าตัว patch กิจกรรมยังไม่มานะครับ เดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้นะ ก็สำหรับอัปเดตนะครับ จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 นะครับ เวลา 9 โมงนะ ก็จะมีทั้งตู้กาชาแล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับ บอกเลยว่าตกใจเหมือนกัน เพราะว่าคิดว่าตู้กาชาจะเป็นซาคุสีแดง แล้วก็กิจกรรมจะเป็นกิจกรรม ได้ตัวกันดั้ม Origin นะครับ ที่เป็นสีเขียว แต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ตัวสีเขียวมันเยอะนะครับ ถ้าจัดกิจกรรมมาอีกเดี๋ยวคนมันจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมสีเขียวมันล้นไป เขาอาจจะมีการสลับก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะสลับหรืออาจจะข้ามไปเลย ต้องไปดูว่าแอดมินของ Global เนี่ยเขาคิดยังไงอยู่นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็สำหรับตัวตู้กาชาที่จะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว High Mobility Psycho Mule System Saku นะครับ แล้วก็ตัว Pilot Peak Montauk นะครับ ก็จะเป็น Pilot ตัวผู้หญิงนี่นะ แล้วก็หุ่นกันดั้ม ไม่ใช่สิ อันนี้มันเป็นหุ่นซาคุนะครับ ก็จะเป็น High Mobility Psycho Mule System Saku นะครับ จะเป็นซาคุตัวใหญ่สีขาวนะครับ การโจมตีของมันเนี่ยจะยิงมือออกไปคล้ายๆซีออง อารมณ์จะประมาณเหมือนเรามีหุ่นซีออง แต่ว่าหัวมันเป็นซาคุนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาค Origin ของเกมนี้หรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นของการ์ตูนภาคไหนนะ เพราะว่าไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Attribute สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพาไปดูในเซิร์ฟญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาอ่านอัปเดต info ของเขาก่อนนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือกิจกรรมนะครับ กิจกรรม 0079 Peach Montage นะครับ Prologue Lives Intertwined นะครับ ก็เป็นกิจกรรมให้ลุยกับศัตรูนั่นแหละ คล้ายๆกิจกรรมของกาโต้เลยนะครับ ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นพวกของอัปเกรดนะ แล้วก็มีตั๋ว SR แล้วก็น่าจะมีตั๋วสีเขียวเหมือนเดิมแหละนะครับ เหมือนกิจกรรมกาโต้นะ นี่ไง มีเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งก็คือ มี Pilot แจกนะครับ แต่คราวนี้แจกเป็นตัว SR นะ แล้วก็ตัว Mobile Suit ที่แจกก็เป็น SR นะครับ โดยกิจกรรมนี้ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูเวลากิจกรรมแป๊บหนึ่ง มันอยู่ข้างล่าง อ่ะ เริ่มตั้งแต่ 9 โมงวันที่ 8 นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 8โมง59 ก็จะหมดเวลานะครับ สำหรับ นี่ไง ตัวที่แจกนะครับ เป็นตัว SR Psycho Mu System Saku 2 Test Type นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงสาย Generic อีกแล้ว เป็นสายเท้านะครับ แล้วก็ตัวที่สุ่มกาชาเนี่ย High Mobility Psycho Mu System Saku นะ ก็จะเป็น Generic สีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ โอ้ใครที่ไม่มีทีมน้ำเงินบอสดูแล้วน่าจะเป็นสีแดงนะเนี่ย นะ ถ้าใครมี S Gundam ก็น่าจะสบายหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีก็ ถ้าไม่มีต้องมีตัวสีน้ำเงินตัวอื่นอ่ะ ไม่งั้น damage ขึ้นยากแน่นอนนะครับ อ่ะก็น่าจะเป็นกิจกรรมทำ damage เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ โอ้ไม่สิ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนไอ้นี่ เหมือนกาโต้เหมือนกาโต้ เออขอโทษทีไม่ใช่กิจกรรม damage บอสนะ อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมลุยด่านเหมือนกาโต้นะครับ ก็อาจจะมีให้ลงตัวเดียวอีกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวค่อยไปรอดูนะว่ากิจกรรมมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับช่วงเวลาของกิจกรรมนะครับ มันก็จะมีแจกตั๋วด้วยนะ แจกตั๋วไอ้ตัว Mobile Suit Psycho Mu High Mobility เนี่ยแหละ 3 ใบนะครับ วันที่ 1 กับวันที่ 3 นะ แล้วก็ตัว Pilot นะครับ ตัวผู้หญิงเมื่อกี้พีชนะน่าจะชื่อพีช แจกวันที่ 2 กับ 4 รวมแล้ว 3 ใบนะครับ ตามนี้เลยนะ ช่วงที่ login bonus ก็ช่วง 8 พฤศจิกาไปจนถึง 22 พฤศจิกานะครับ ก็มันจะเริ่มแจกตั้งแต่ 9 โมงนะ กิจกรรมก็มา 9 โมงนะครับ นอกจากนี้เนี่ย รู้สึกเหมือนว่าอาจจะมีด่านฟาร์มเพิ่มเข้ามานะครับ พอดีมี หัวหน้ากิลเขา ไปกดดูไอ้นี่ไว้นะครับ เกี่ยวกับachievement นะ แล้วมันมีตรงนี้ขึ้นมานะ ข้างล่างนะครับก็จะเป็น Gundam Origin นะตัวนี้ นะครับ จริงๆตัวนี้ต้องมาในกิจกรรมนี้ แต่ว่ามันดันกลายเป็นมีด่านเข้ามาให้เพิ่มนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะข้ามไปเลยหรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ เทต้าพลัสนะครับตัวนี้เป็นตัวสายยิงนะครับ สีแดง เอ๊ะ น่าจะเป็น จะไม่ได้ว่า generic หรือเปล่า สีแดง เดี๋ยวไปดูในญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นเคมเฟอร์ High Mobility Type นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าใน JP ผมก็มีนะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูทีเดียวนะ จำไว้ก่อน 3 ตัว โอเค แล้วก็ไซโคมิวเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นด่านฟาร์มเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ด่านของไอเนี่ย ผมยังไม่เห็นนะเทต้าพัทนะครับ แล้วก็ด่านของเคมเฟอร์เนี่ยก็ยังไม่เห็น แล้วก็ด่านตัวนี้ก็รู้สึกเหมือนจะมีด่านฟาร์มเข้ามาด้วยนะครับ ตัว มัตสึนากะ High Mobility Saku 2 นะครับ Saku 2 ของลูชินที่เราเล่นกิจกรรมกันไปนะครับ อาจจะเข้ามาเป็นด่าน แต่ตัวนี้เห็นด่านแล้ว นะครับ แต่ว่ายังลงเล่นไม่ได้ นะ มันก็จะอยู่ในด่านฟาร์มเศษนะครับ คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะปลดเข้ามาหมดแหละ เพราะว่าตอนนี้ถึงเห็นด่านก็ลงไม่ได้นะครับเนี่ย นะกันดั้มออริจินนะครับ กับตัวอามูโรนะตัวนี้เป็นสีเขียวสายดาบนะครับ ตอนนี้ก็ยังลงฟาร์มไม่ได้ มันยังติดล็อกอยู่เนี่ย มันขึ้นว่า ต้องทำอะไรก่อนไม่รู้ ถึง stage 2 <laughs> โอเค นะ เอาล่ะ ตัดมาที่เซิร์ฟ JP นะ เดี๋ยวเราจะพาไปส่องไอ้พวกหุ่นเมื่อกี้นะครับ ที่เราดูกันไว้นะ จากกิจกรรมนะครับ ทั้งตัวตู้กาชาที่เป็นไซโคมิว High Mobility กับไซโคมิว Test Type นะครับ ที่เป็นตัว SR นะ แต่ผมบอกเลยว่าคร่าวๆนะว่าผ่านไปเลยนะครับ ตัวพวกนี้ กดผิดอัน <laughs> เท่านี้ โอเค คือมันเป็นตัวสีน้ำเงินสาย generic นะครับ ซึ่งมันธรรมดามาก ความโดดเด่นของมันแทบไม่มีนะ ตัวไซโคมิวนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนไปนะ มันกระตุก แล้วหุ่นสีน้ำเงินเนี่ย เดี๋ยวมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับ ตัวเก่งๆกว่านี้มีเยอะ ตัวฟรีก็ยังเก่งกว่านะ คือถ้าไม่ได้คิดจะเอามาเล่นแต้มกิจกรรมนะครับ ก็ผ่านไปได้เลยนะ ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่า skill เวลายิงมันจะ ช่วยลด damage ที่เราจะได้รับลงนะ ของทีมนะครับ คือมันเน้นเรื่องความเสริมความถึกนะครับ ที่เห็นพลังมาเยอะอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่ามันเลเวล 169 นะอันเนี้ยนะครับ ข้อมูลของเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาจะไปที่เลเวลเต็มนะ 169 custom 16 ค่า skill นะครับ 30 เนี่ย ของ global เรายัง 10 อยู่เลย 100 แล้วก็ข้างบน custom ได้แค่ 10 นะครับ เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ อาวุธก็เป็น beam เป็น อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอาวุธตีประชิดนะ แล้วก็อีกอันก็เป็น beam นะครับ ก็คือเน้นเป็น beam เป็นหลัก คือมันเป็นตัวยิงระยะกลางอะ่ะ ถ้าเกิดใครที่มีตัวน้ำเงินแล้วเนี่ย ผมว่าข้ามไปเลยดีกว่า คือต่อให้มีไม่มีน้ำเงินเนี่ย เราใช้พวกตัวแจกฟรีหรือว่ายืมเพื่อนเอาก็น่าจะเล่นได้นะกิจกรรมนะครับ ก็ต้องลองดู แต่ถ้าถามผมแล้วผมไม่ยุ่งเลยอะตัวเนี้ย เปลืองเพชรเปล่าๆนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ตัว SR อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาแจกเป็นกิจกรรมนะ ขอหาก่อนนะ อ้าวเจอพอดี ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ อ่ะใช่ไซโคมิวซาคุทูเทสไทนะครับ ก็เป็นตัว SR สีแดง สาย generic ธรรมดานะครับ คือความเท่ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว นะ ก็ส่วนมากกิจกรรมนี้ผมว่าไปเน้นเรื่องพวกของ custom หรือว่าตัวแจกฟรีน่าจะโอเคกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูไอ้หลักๆที่เราจะมาดูดีกว่าไอ้สองอันเนี้ยมันของตายอยู่แล้ว มาดูว่า ด่านฟาร์มที่เขาอาจจะเพิ่มเข้ามานะครับ ใน patch น่ะ มันจะ มันจะเป็นยังไงนะตัวพวกนั้นนะครับ สำหรับพวกตัวที่อาจจะเข้ามาในด่านฟาร์มนะครับ อย่าง Gundam Origin นะ ที่เมื่อกี้เราดูกันในเซิร์ฟ Global นะครับ ว่ามันเหมือนจะมีด่านฟาร์มเข้ามา ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเผลอหลุดเข้ามาหรือว่าตั้งใจให้มันมีเข้ามาจริงๆนะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวสายดาบสีเขียวนะครับ เวลาโจมตี ulti เนี่ยก็จะสามารถ ทำให้ศัตรูหลบไม่ได้นะครับ เป็นเวลา 8 วิ อันนี้ที่เลเวล 5 นะ ถ้าเลเวล 1 อาจจะเวลาน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยจะน้อยลงกว่านี้ด้วยนะครับ อันนี้คร่าวๆไว้ก่อนละกัน เพราะว่าในส่วนของเรื่อง stat แล้วก็ custom เนี่ย ในเซิร์ฟญี่ปุ่นมันจะล็อกไว้ที่ตรงนี้ก่อนเวลาเรากดเข้ามาดูนะ ถ้าเป็น global มันจะได้แค่ 10 กับ คัดเลเวลแค่100นะครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ตรงเรื่องค่า stat นะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรเยอะ เอาแค่ว่า skill ตัวนี้ทำให้บล็อกการหลบได้นะครับ สีเขียวสายดาบ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเคมเฟอร์นะ เคมเฟอร์รุ่นประสิทธิภาพสูงนะครับอาจจะเป็นตัวนี้ นะครับ ก็น่าจะฟาร์มได้เหมือนกัน รู้สึกว่าจะตัวนี้แหละนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสายดาบสีแดงนะครับ ตัวนี้เวลา ulti เนี่ย มันจะทำให้ หุ่นที่เป็นกันดั้มไทยที่ถ้าเกิดเราไป ulti ใส่หุ่นที่เป็นกันดั้มไทยนะครับ มันจะมี damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับ 238% อันนี้ skill level 1นะ คือปกติตี ulti ไป 1 ตัวนะครับ 318% แล้วถ้าเกิดศัตรูเป็นกันดั้มไทยเนี่ย ก็จะแรงขึ้นอีก 238% มี damage เพิ่มขึ้นมานะครับ แค่นั้นแหละตัวนี้ คือเอาไว้สำหรับเวลา PVP สู้กันดั้มหรือว่าบอสถ้าเป็นกันดั้มอะไรแบบนี้ตัวสีเขียวๆอ่ะเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าให้ฟาร์มได้ก็โอเคนะ แต่อาจจะเอามาทำ Transcendent ไม่ได้นะช่วงแรกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ตัวหนึ่งน่าจะเป็นทีต้าพลัส ทีต้าพลัสผมเคยใช้อยู่นะ อยู่ตรงนี้ ทีต้าพลัสนะครับ จริงๆแล้วทีต้าพลัสเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมด้วยนะที่แจกจนถึง 4 บ้างเลยนะ แต่ถ้าเกิดจะถ้ามาให้ฟาร์มก่อนเนี่ยก็ได้นะ สำหรับตัวนี้เวลา ulti ก็เป็น beam รุนแรงธรรมดานะ ไม่มี buff เสริมอะไรนะครับ คือเป็นตัว ลักษณะผมว่ามันคล้ายๆ คล้ายๆ SR แต่มันมีเรื่อง skill ที่ 2 นี่ไง นะครับ ก็คือเวลาการ์ดได้เนี่ย เลือดเด้ง 625 นะ คล้ายๆกับ ไนติงเกลที่การ์ดได้แล้วเลือดเด้งนะครับ ตรงนี้แหละอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา แต่ ulti ไม่มีนะ โอเค เอาละครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีด่านให้ฟาร์มจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาตัวทีต้าพัทมาลองทำคลิปให้ดูนะครับ คลิปสู้ให้ดูว่าการ mechanic การเล่นของตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ น่าฟาร์มหรือเปล่ารวมถึงอีกตัวที่ผมมีก็จะเป็น อันนี้นะเคมเฟอร์นะครับ เคมเฟอร์รุ่น ประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะเดี๋ยวค่อยเอามาลองให้ดูส่วน Gundam Origin ถ้ามันให้ฟาร์มได้เดี๋ยวอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าในเซิร์ฟ JP ผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มไว้อะ มันถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ 175 ก็ขาดอีกนิดนึงนะอาจจะช้านิดนึงตัวนี้ แต่ตัวนี้มันยังไงมันกันดั้มก็ต้องมีติดทีมไว้ก่อนอยู่แล้วหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ